สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้มาเจอกับแอดอีกแล้วนะคะกับทางช่องของ Monney News ค่ะ ค่ะหลังจากวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมามีใครถูกหวยกันบ้างไหมคะ ค่ะและวันนี้คลิปนี้แอดก็ จะมาสรุปตัวเลขนะคะที่เข้าหวยรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็หวังว่าคงมี เอฟ ซี หลายๆท่านที่ถูกหวยกับทางช่องของแอดนะคะ ค่ะคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปเก่านะคะคลิปย้อนหลังที่แอดได้ลงไปแล้วแล้วก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็คงจะได้ดูกันไปแล้วซึ่งเป็นคลิปที่ คลิป แนวทางนะคะแนวทางที่แอดลงให้คือว่าเข้านะคะเข้าหวยรัฐบาลก็จะมี คลิปแอดความคลิปความฝันของ @มอนนี่เองนะคะซึ่งตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นหนึ่งห้านะคะก็เข้าตัวกลับคือห้าหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีของอาจารย์เข้กับอาจาย์ชัชนะคะ ซึ่งของอาจารย์เข้อาจาย์ชัชก็คือเข้าทุกงวดเลยนะคะ เอาละค่ะแอดจะไม่พูดเยอะนะคะเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
หนึ่งพรุ่งนี้อาจารย์เข้จะมาสรุปชุดที่หนึ่งสองสามสี่พร้อมกับเอ่อ สามตัว สามตัวหลักสามตัวรองนะคะผมสวดมนต์ก่อนนะคะคุณธนดลรออาจาย์ชัชก็ได้ค่ะสักครู่เดียวนะคะนะอ้าวต่อค่ะต่อนะคะอ้าวต่อไปแล้วนะชุดที่สี่ค่ะนะคะพี่จ๋าพี่ยุพี่พี่ยาดาหรือพี่ยุพาเมื่อสักครู่นี้นะคะกดถูกใจอาจารย์เข้ไว้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เข้จะมาบอกสามตัวเด่นสามตัวรองให้ด้วยนะคะสามตัวเด่นสามตัวรองให้ด้วยนะคะอ้าวชุดที่สี่ที่รักขาไปอย่างด่วนเลยเนาะ นะเดี๋ยวจะได้ อาจารย์ขามีกำไรปี่เซียไหมปี่เซียมีค่ะแต่มีไซส์พี่วัดไซส์มาหรือยังเอ่ยนะอ่ะต่อไปค่ะชุดที่สี่จ้ะ เจ็ดสามอ้าวใครทันเดี๋ยวอาจารย์เคบอกไว้เลยนะคะเจ็ดสามห้าหนึ่งที่รักขา นะเก้าสี่จ้ะ นะคะ เจ็ดสามห้าหนึ่งเก้าสี่พ่อแม่พี่น้องนะคะ เจ็ดสามห้าหนึ่งเก้าสี่ค่ะ นะเจ็ดสามห้าหนึ่งเก้าสี่เห็นไหมเอ่ยชุดที่สี่แล้วค่ะชุดสุดท้ายนะสำหรับเลขสองตัวนะคะที่ราคานะ นะ วันนี้ใครฟังนะขอให้อ่าให้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันใครกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันตอนนี้สามร้อยเก้าสิบสี่แชร์ถ้าครบห้าร้อยแชร์นะอย่างที่บอกค่ะนะสร้อยเส้นละห้าร้อยไอ้สองร้อยห้าสิบเก้าก็จะเหลือโปรโมชั่นแล้วนะสองร้อยห้าสิบเก้าวันนี้สองร้อยห้าสิบเก้าโปรแล้วก็จะเหลือแค่ เท่าไหร่เอง จะเหลือแค่ ร้อยเดียวเองนะปากพูดไปแล้วต้องทำไม่ได้ด้วยนะคะ <laughs> นะ นะอ่าชอบห้าหนึ่งอ่ะใครชอบห้าหนึ่งเอาวงก่อนจ้ะ วงก่อนจ้ะที่รักจ๋า ชอบห้าหนึ่งนะคะ ชอบห้าหนึ่งนะคะบางคนบอกว่าถ้าซื้อ ฮะ ซื้อสิบสองหางหางละห้าบาทค่ะอาจารย์เข้ซื้อค่ะ <laughs> เอาสนุกสนานค่ะพี่จ๋านะห้าบาทสิบบาทอย่าไปอะไรมากนะคะนะเดี๋ยวอีกสิบห้าวันก็เจอกับอาจารย์เข้อยู่ดีนะหวยมันออกทุกสิบห้าสิบหกวันนะเจอกันทีนะที่รักขานะเอาแค่สนุกสนานนะที่รักนะนะคะ นะเขาบอกว่าหวยเนี่ยเล่นให้เป็นกำลังใจชีวิตนะคะอย่าเล่นถึงขนาดแบบทุ่มเทมากในชีวิตเอาแค่กำลังใจแบบว่างวดนี้ให้รู้ว่าถูกการถูกหวยคือการที่เป็นคนดวงดีอะไรประมาณนี้นะเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะเองนะที่รักขานะเจ็ดสามห้าหนึ่งเก้าสี่ค่ะที่รักขานะนะเจ็ดสามห้าหนึ่งเก้าสี่ค่ะที่รักขานะคะชุดที่สี่ครั้งที่หนึ่ง ชุดที่สี่ครั้งที่สอง ชุดที่สี่ครั้งที่สาม ชุดที่สี่ครั้งที่สี่ ชุดที่สี่ครั้งที่ห้า ชุดที่สี่ครั้งที่หก ชุดที่สี่ครั้งที่เจ็ด ชุดที่สี่ครั้งที่แปด ชุดที่สี่ครั้งที่เก้า ชุดที่สี่ครั้งที่สิบค่ะ เรียบร้อยนะขีดให้สักห้าหางที่คุณคิดคุณชอบ
เอาห้าเลขใช่ไหม
อ่าห้าเลขที่คุณชอบ
ห้าเลขที่ชอบห้าเลข
ใช่จากสิบสองเลข
ห้าเลขที่ชอบห้าเลขที่ใช่
จ้ะนะ แต่ภายในหนึ่งหนึ่งอ่าภายในหนึ่งหางในสิบสองเลขเนี่ยนะคะ จะส่วนใหญ่นะยี่สิบสี่งวดจะผิดสี่งวดถูกประมาณยี่สิบงวดนะคะอันนี้คำนวณย้อนหลังขึ้นหน้าย้อนหลังจากความน่าจะเป็นมาแล้วนะคะจากการสถิติหวยออกไปแล้วด้วยนะคะนะคะอาจารย์เข้ฝันอะไรคะฝันดีมากเลยนะคะเดี๋ยวบอกอาจารย์เข้ตีตัวเลขมา อาจารย์เข้ก็ไม่ชัวร์นะว่าตัวเลขที่อาจารย์เข้ตี มันพอเลขหนึ่งบางคนก็บอกหนึ่งเนี่ยกับเจ็ดเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้เข้าไปอีก <laughs> เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่า
อ่ะ เลขห้าเลขที่อาจาย์ชัชชัดชอบ
ค่ะ ค่ะ
มีห้าสามเลขที่ชอบ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เลขที่ชอบและก็คิดว่าเลขที่ใช่ ห้าสามนะที่เลขที่ชอบนะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ
และก็เลขห้าหนึ่ง
ค่ะ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับที่ชอบนะเก้าสองสองเก้าที่ชอบและคิดว่าใช่
ค่ะ ค่ะ จ้ะ แต่นี้คำนวณมาจากสูตรแล้วนะคะพี่ๆสามารถซื้อได้หมดนะ
เจ็ดสาม เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับที่ชอบ
จ้ะ จ้ะ
เลขที่ชอบที่คิดว่าใช่
จ้ะ
นะครับแล้วก็อะไรเนี่ยสี่แปดแปดสี่
ค่ะนะ
สี่แปดแปดสี่นะครับที่คิดว่าชอบและคิดว่าใช่
ค่ะ อ่ะ
ในส่วนตัวนะเป็นเป็นเซนส์ส่วนตัว
ค่ะ
เป็นเซนส์ส่วนตัวที่ชอบและใช่เลขนี้
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะ
นะเอาจดทันไหมคะพี่จ๋านะคะจดทันไหมเอ่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบส่วนเลขในฝันนะพรุ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมามามาสรุปเลขในฝันให้เอาเอาสามตัวรองไปเลยไหมคะ
วิ่งรูดเก้ากับสี่นะคะ ชุดสามตัว มีมีชุดเดียวนะคะคือเก้าหกสี่ ชุดสองตัวหกสี่เก้าหก ท่านผู้ชมคะอย่าลืมซื้อกลับไปกลับมานะคะ เน้นตัวเน้นคือเก้าหกนะคะ ตัวกันสองหนึ่ง หนึ่งห้านะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นแนวทางที่ทางช่องของ Monney News ได้นำมาฝากท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ ค่ะคลิปทั้งหมดสามคลิปนะคะก็เป็นคลิปที่ทางช่องของ Monney News ได้ลงไว้ก่อนวันหวยออกนะคะหรือก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสามนะคะและก็เข้าเต็มๆนะคะทั้งสามคลิปคือเลขห้าหนึ่งนะคะห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็เข้าทุกคลิปนะคะ เอาละค่ะใครที่อยากถูกหวยรวยเบอร์กับทางช่องของ Monney News ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ